สวัสดีครับ เป็นคลิปที่บันทึกน้ำท่วมในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ เมื่อช่วงวันที่ 10-11 ตุลาคม พ.ศ. 2566 นะครับ แยกไฟแดงที่ท่านเห็นนี้นะครับ ก็คือแยกไฟแดงหัวทะเลนะครับ หรือหลายท่านอาจจะเรียกว่าแยกจักราชนะครับ ซ้ายมือจะไปทางโชคชัย คอนบุรีเสริงสางนะครับ ขวามือจะไปทางเข้าเมืองนะครับ ส่วนด้านหลังที่ผมมานี้ก็จะไปทางบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ หรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 226 นะครับ แต่ณตอนนี้ผมกำลังจะเข้าเมืองเพื่อที่จะเดินทางไปทำงานที่ตำบลโคกกวดจังหวัดนครราชสีมานะครับ น้ำท่วมสูงมากนะครับ จากภาพนี้นะครับ เราก็เข้าสู่เส้น 224 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือเส้นโชคชัยคอนบุรีเสริงสางนะครับ ซึ่งเริ่มต้นจากอำเภอเมืองนะครับ ดูแล้วก็รถสัญจรได้ช้ามากนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็ท่วมเช่นกันนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ หรือทั้งสองเส้นนี้ท่วมทุกปีนะครับ ถ้าฝนตกหนักมากนะครับ ซอยที่ท่านเห็นหรือรถที่กำลังจะออกมานี้ก็คือซอยเบญจรงค์นะครับ หรือถนนเบญจรงค์นะครับ ก็ท่วมทุกปีเช่นกันนะครับ หนักมาก แล้วก็ตัดภาพมาที่ถนนมิตรภาพนะครับ หน้าเซฟวันนะครับ หรือหน้าตลาดเซฟวัน รถติดมากสาหัสจริงๆนะครับ เนื่องจากว่า รถสามารถเดินทางได้เลนขวาสุดนะครับ เพราะว่าด้านหน้าหรือตลาดเทิดไทยนะครับ น้ำท่วมสูงมากนะครับ ดังนั้นรถจึงจอดชะลอ เพราะว่าเป็นคอขวดนะครับ รถเล็กจะสามารถวิ่งทางด้านขวาได้ทางเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปด้านซ้ายนะครับ ก็จะอาจจะท่วมรถเลยก็เป็นได้นะครับ จากภาพนี้นะครับ ส่วนพี่ใหญ่นะครับ ซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็น10ล้อ พี่ใหญ่เขาสบายๆอยู่แล้วนะครับ สามารถสัญจรหรือสามารถขับไปในที่ลึกได้นะครับ ส่วนรถเล็ก ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือรถกระบะนะครับ ที่ไม่ใช่กระบะยกสูงนะครับ ก็คงจะต้องชิดขวานะครับ ส่วนมอเตอร์ไซค์นะครับ จากที่เห็นนะครับ บางคันก็ไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำท่วมสูงมากนะครับ ก็คงต้องจอดพักยกกันนะครับ บางคันก็จอดพักยกกันที่บนเกาะกลางถนนเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวรอชมภาพกันต่อไปนะครับ หลายคันก็ไปไม่ได้ ก็อาจจะดับนะครับ ก็คงต้องรอเช็คดูว่าจะสตาร์ทติดหรือเปล่านะครับ บางท่านก็ถอดใจจอดรอเลยไม่ไปทำงานแล้วสายก็สายประมาณนี้นะครับ ส่วนวันนี้ผมไปทำงานสายนะครับ เพราะว่ารถติดมาก ปกติจะใช้เวลาวิ่งอยู่ประมาณ 40 นาทีถึง 1 ชั่วโมงก็จะถึงที่ทำงานนะครับ โดยประมาณนะครับ แต่วันนี้รถติดมาก ใช้เวลาการเดินทางนะครับ ก็ประมาณ 1 โมงเช้านะครับหรือ 7 นาฬิกาไปถึงที่ทำงานอยู่ประมาณ 9:30 น.นะครับใช้เวลาวิ่งอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับเรามาดูกันนะครับจากภาพนี้นะครับน้ำท่วมสูงมากนะครับซ้ายมือก็จะเป็นตลาดเทิดไทยนะครับ ส่วนขวามือนะครับก็จะเป็นโรงเรียนอุบลรัตน์นะครับแล้วก็ตรงไปหน่อยหนึ่งทางขวามือเหมือนกันก็จะเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ตรงนี้จะน้ำท่วมสูงมากนะครับจากภาพที่ท่านเห็นนะครับหรือจากคลิปที่ท่านเห็นนะครับ ส่วนถนนนี้ชื่อถนนมิตรภาพนะครับตรงไปก็จะเป็นอำเภอสูงเนินสีคิ้วปากช่องสระบุรีแล้วก็เข้ากรุงเทพนะครับส่วนขวามือก็จะเป็นขาเข้าอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับหรือจะวายซ้ายไป บายพาสออกขอนแก่นได้นะครับ ก็ลุ้นอย่างที่สุดเลยนะครับเพราะว่ารถผมไม่สูงครับรถผมเป็นรถเล็กหรือเป็นรถเก๋งนะครับ ลุ้นกันสุดๆเลยทีเดียวเพราะว่ากลัวรถจะดับนะครับแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ รถผมที่ขับอยู่นั้นก็เป็นรถเกียร์อัตโนมัตินะครับก็จะทำการปิดแอร์นะครับเพื่อที่จะให้ได้ใช้กำลังเครื่องยนต์น้อยที่สุดนะครับเพื่อที่จะทำให้รถไม่ดับนะครับแล้วอีกอย่างก็เชนเกียร์จากเกียร์ D นะครับ driver ลงมาเป็นเกียร์ L นะครับซึ่งเป็นเกียร์ต่ำที่สุดนะครับประคองรถให้ไม่ดับนะครับก็จากภาพก็จะเห็นว่าค่อยๆไปนะครับ ใกล้แล้วครับก็คือใกล้ที่จะสิ้นสุดจุดน้ำท่วมแล้วนะครับสลับกับเสียงนะครับเสียงรถ ที่ปะทะกับน้ำโอ้โห เสียวมากกลัวจะดับมากเลยนะครับระดับตรงนี้ท่วมสูงมากนะครับด้านหน้าก็จะเห็นเป็นศาลตาลคู่นะครับอยู่ซ้ายมือนะครับส่วนขวามือก็จะเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับลุ้นกันนะครับและแล้วก็ผ่านไปด้วยดีนะครับต้องขอบคุณพี่อาสาทุกท่านนะครับที่ช่วยเคลียร์ทางแล้วก็ช่วยบอกทางว่าจุดไหนที่สามารถไปได้นะครับ จากนั้นเราก็วิ่งฉลุยนะครับเพื่อตรงไปที่ทำงานนะครับจากภาพขวามือนะครับก็จะเป็นถนนมิตรภาพขาเข้า จังหวัดนครราชสีมานะครับส่วนที่ผมมุ่งหน้าไปก็คือเป็นขาออกโคราชนะครับ ไปทางกรุงเทพนะครับซึ่งเป็นถนนมิตรภาพรถติดยาวมากเพื่อที่รอคิวลุยน้ำท่วมกันนะครับ จากนั้นนะครับเรามาดูวันที่2กันนะครับหรือวันที่11ตุลาคมพ.ศ. 2566 นะครับ จริงๆแล้วแยกหัวทะเลหรือแยกจักราชนี้นะครับน้ำลดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับแต่พอดีมีฝนเติมลงมาอีกนะครับก็เลยท่วมซ้ำนะครับแล้วก็จุดเดิมนะครับก่อนที่จะถึงตลาดเทิดไทยนะครับ ก็มีน้ำเพิ่มมาอีกนะครับก็เลยยังลดไม่หมดนะครับแต่ก็ระบายเหลือน้อยลงทุกทีแล้วนะครับแล้วก็ มีการขุดนะครับเกาะกลางถนนเพื่อที่จะให้น้ำระบายได้โล่งและเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ จากภาพนะครับขวามือก็จะเห็นขุดถนนนะครับ หรือขุดเกาะกลางถนนเพื่อให้น้ำระบายได้คล่องตัวมากขึ้น เพื่อที่จะให้ลดลงโดยเร็วนะครับ จากนั้นก็ลุยน้ำกันต่อไปนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ น้ำก็ไม่ค่อยสูงมากเหมือนวันแรกนะครับ แต่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเหมือนเดิมนะครับ ปิดแอร์แล้วก็ชินเกียร์ลงมาเป็นเกียร์ L นะครับ เพราะว่ารถผมเป็นเกียร์รถ เกียร์ออโต้ประมาณนี้นะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นตลาดเทิดไทยนะครับ ตามที่แจ้งมานะครับ แล้วก็ขวามือก็จะเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ก็ลุยไปลุยไป พี่ใหญ่ก็ลุยไปตรงจุดที่ลึกๆนะครับ ส่วนคันข้างหน้าก็จะเป็น ลุยไปด้วยกันนะครับ เพราะว่าเป็นรถเล็กเป็นรถเก๋งเหมือนกันนะครับ สรุปแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ผ่านฉลุยครับผม ครับก็โอเคนะครับ เป็นคลิปที่บันทึกเหตุการณ์น้ำท่วมในอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ในวันที่ 10-11 ตุลาคม 2566 ครับ